พักผ่อนรีแลกซ์ สบายสบาย อยู่หาดบางแสน <coughs> ดูบรรยากาศร้อนอยู่นะ อากาศ อากาศแดดจ้าครับ มนต์เสน่ห์ของบางแสนนี่แหละครับ ก็มีสปีดโบ๊ท banana boat นะครับ คนเริ่มลงมา เยอะละมาเที่ยวเยอะ แล้วก็ เราสั่งอาหาร หมดละปลาหมึกปลาหมึกย่างอร่อยข้าวผัดอร่อย <laughs> มีส้มตำ อร่อย ไม่เหลืออะไรละ เตียงผ้าใบดูแล้วมันสวยงามอยู่นะ มองไปมันมัน มันสวยงามอลังการ สุดลูกหูลูกตาอยู่ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวบางแสน อันนี้เรา ผ้าใบนะครับอ่าเรียกก็เตียงก็เตียงผ้าใบเนาะ คนละห้าสิบบาท แล้วก็นั่งได้ตลอดนะครับนะนั่งได้ตลอด เขาจัดการ ออกแกไนได้ดีมากนะครับ ก็จะมีป้ายบอกเลยว่า คิดยังไงอะไร นะครับ คิดเท่าไหร่ยังไงนะครับ ไม่ถาม แล้วก็ร้านค้าด้านด้านร้านค้าที่อยู่ด้านนู้นนะครับ เขาก็จะ กำหนดให้เลยว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ราคาบอกพร้อมนะครับ พักผ่อน พักผ่อนนอนหลับ ก่อนที่จะไปกลับกรุงเทพ โอเคครับ